สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนกนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาชวนเด็กๆดูกันนะคะ เรื่อง จุดสีกระจัดกระจาย เด็กพร้อมไหมคะ พร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
จุดสีกระจัดกระจาย คุณยายแก้วใจดีนำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากตะกร้าเก่าๆ จุดสีเปื้อนฝุ่นไม่สดใส คุณยายแก้วจึงนำจุดสีไปซัก จุดสีจะได้สะอาดนะจ๊ะ คุณยายแก้วบอกกับจุดสี จ้ายายจ๋าจุดสีสบายจริง จุดสีตอบ คุณยายแก้วนำจุดสีไปตากที่กิ่งต้นไม้ กิ่งนั้น กิ่งนี้ จนจุดสีแขวนอยู่เต็มพุ่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ลมพัดแรงมาก จนจุดสีปลิวกระจัดกระจายไปทั่ว คุณยายแก้วตกใจมาก วิ่งไล่ตะครุบจุดสี โอ้ จุดสี จุดสี ลมเอ๋ย อย่าพัดแรง ลมเอ๋ย อย่าพัดพาจุดสีไป คุณยายแก้วร้องขอลม แต่ ลมก็พัดพาจุดสีหายไปหมด คุณยายแก้วจึงออกเดินทางตามหาจุดสี ส่งเสียงร้องเรียกหาจุดสีว่า จุดสี จุดสีอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆ หรืออยู่ไกลๆ อยู่ใต้ดิน หรือบนกิ่งไม้ ธารน้ำใส หรือยอดภูผา จุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน ยายห่วงใย จึงเที่ยวตามหา หากจุดสีรู้ว่ายายมา ให้ร้องว่า จุดสีอยู่ที่นี่ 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 ยายแก้วจ๋า เสียงจุดสีมาจากทางนั้น มาจากทางนี้ ยายแก้วเดินตามเสียงจุดสีไปทางนั้น ไปทางนี้ นั่นไง จุดสีอยู่ที่นี่ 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 คุณยายแก้วใจดีจึงให้จุดสี อยู่ที่ตรงนั้นตลอดไป